สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิดีโอช่วยสอนนะครับ โปรแกรม AFES นะครับเวอร์ชัน3.0 นะครับสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมทางด้านการออกแบบทางด้าน วิศวกรรมฐานรากนะครับ ก็คือ ตัวโปรแกรมนะครับเต็มๆนะครับ ก็คือชื่อเขานะครับก็คือ Automatic Foundation Engineering System นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน3.0 นะครับ เบื้องต้นนะครับผมก็จะมา อธิบายนะครับ ความสามารถในการใช้โปรแกรมคร่าวๆนะครับ ของตัวโปรแกรมนะครับ ก็ข้อดีนะครับ ในตัวโปรแกรมนี้นะครับ เราสามารถนะครับ ดึงข้อมูลนะครับ ก็คือเราสามารถ Import นะครับ แรงจากการวิเคราะห์นะครับ อย่างเช่นตัวโปรแกรม SAP นะครับ โปรแกรม STAAD.Pro โปรแกรม Midas นะครับ ซึ่งเราทำการวิเคราะห์นะครับ หรือการ analysis นะครับ ผลการวิเคราะห์ตรงนั้นนะครับ เราสามารถนะครับนำมาทำการออกแบบดีไซน์นะครับ ใน ตัวโปรแกรม AFES ได้นะครับ คือค่อนข้างได้ดีนะครับ ก็ เป็นโปรแกรมที่ สามารถนะครับการใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับผมก็จะมาอธิบายตัวโปรแกรมคร่าวๆนะครับ ให้ ท่านผู้สนใจนะครับ เพื่อไปนำไปใช้ประยุกต์การใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับก็คือเราจะมีหน้าจอหลักๆนะครับ ในการ ทำการดูฐานรากนะครับ ว่าฐานรากมีอะไรบ้างนะครับ เราทำการแก้ไขนะครับ นี่คือหน้าจอนะครับในการ ดูนะครับ ตัว structure ฐานรากเราอย่างคร่าวๆนะครับ ก็จะมีการตกแต่งนะครับ การตั้งค่านะครับว่าเราจะทำการนะครับ การตั้งค่า constant ต่างๆนะครับ อย่างเช่น design code นะครับ ว่าเราจะทำการดีไซน์ด้วยใช้โค้ดอะไรนะครับ ในที่นี้ก็คือใช้ของ ACI นะครับ 318 ระบบเมตริกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นค่าเราก็มาทำการตั้งค่า safety factor ต่างๆนะครับ ก็จะเป็น ค่า over tensioning นะครับ over tensioning ของ การ over tensioning ของ moment นะครับ มีค่าตัว sliding ของฐานรากนะครับ มี uplift force นะครับ แรงพยุงขึ้นนะครับ ก็ต่างๆนะครับ หน้าถัดไปนะครับ เราก็มาทำการติดตั้งนะครับ มาตั้งค่านะครับ ตั้งค่า soil bearing capacity ต่างๆนะครับ ก็มีงานเสาเข็มนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ มี horizontal force นะครับ เป็น allowable capacity นะครับ vertical ของเสาเข็มนะครับ นะครับแล้วก็มาดูนะครับว่าเราจะทำการนะครับตัว Material Unit Weight นะครับในที่นี้เราก็สามารถตั้งได้นะครับว่าเราจะใช้ strength คอนกรีตเท่าไหร่นะครับ240อะไรอย่างเงี้ยนะครับ lean คอนกรีตเราใช้135อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือ105นะครับก็ เราก็สามารถตั้งได้นะครับ Unit Weight นะครับ Weight คอนกรีตอะไรเงี้ย ก็คือเป็น Unit Weight เราก็สามารถตั้งได้เป็น 2.4 ตันนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ เราก็สามารถตั้งได้นะครับ ตั้งค่า yield strength ของ reinforcement เรานะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ชนิดของ type bar เรานะครับ ก็เราก็เลือกเป็น ตัวของไทยเราเองนะครับ ก็ TIS นะครับ Standard นะครับ ก็เราก็มาทำการตั้งค่านะครับ ค่า covering ต่างๆนะครับ เราสามารถเพิ่มนะครับ allowable increase ของซอยนะครับ แล้วก็ allowable increase of pile นะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าพวก strength ตัว reduction factor นะครับต่างๆนะครับ ว่าเราจะ ตั้งค่านะครับใช้เท่าไหร่นะครับ ก็มาตั้งได้นะครับ มีตั้งค่า type support ต่างๆนะครับ แล้วก็มี anchor bolt นะครับ ก็เป็นการ setting นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มการทำงานนะครับ เราก็มาทำการตั้งค่าต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ทำการ save นะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดปุ่มโค้ดไปนะครับ เมื่อเราทำการ นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวของโปรแกรมนะครับที่ให้มานะครับ เมื่อเราทำการเซตนะครับ การ มี ตัวนี้เป็นค่าโคนะครับของค่า coordinate ของฐานรากต่างๆนะครับ เมื่อเราเซตค่าโคอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ group นะครับ member นะครับ group ฐานรากแต่ละฐานรากนะครับ ว่าเราจะให้เป็น type ไหนอะไรยังไงนะครับ เมื่อเรากรุ๊ปเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการ assign นะครับ ขนาด ฐานรากแต่ละตัวนะครับว่า จะให้ฐานรากเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าในที่นี้ผมเปลี่ยนเป็น 4,000 นะครับ 4,000 แล้วก็ทำการแก้ไขได้เลยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ นั้นเรียบร้อยนะครับกำหนดความสูงที่ 800 นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ความสูงฐานรากนะครับ ส่วนความสูงของตัวตอม่อนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ และตรงนี้นะครับเราดีไซน์เป็นฐานรากโดยไม่มีตอม่อก็ไม่ต้องการแก้ไขก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็กด close ไปนะครับ ตัวฐานรากอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ อย่างเช่นฐานรากตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทำการเลือกนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เลือกฐานรากตัวนี้นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ หลังจากนั้นเราก็มานะครับกำหนด dimension ฐานรากนะครับ เมื่อเรากำหนดฐานรากนะครับ dimension ทุกตัวนะครับ ทุก type นะครับ ดังที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำการกำหนดขนาดเหล็กนะครับ ให้กับชิ้นงานนะครับ ให้กับ ตัว member ฐานรากเรานะครับ แต่ละชนิดนะครับ และทีนี้นะครับผมลองเปลี่ยนเป็น type นี้ดูนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน diameter เหล็กนะครับ เป็น DB16 นะครับ เหล็กล่างก็เป็น DB16 เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม save นะครับ ก็ ตัวชิ้นงานก็ทำการแก้ไขนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันดับถัดไปก็ลองมาดู ตัวตอม่อบ้างนะครับ แล้วก็สามารถแก้ไขตอม่อได้นะครับและทีนี้ผมให้เป็น DB12 นะครับ ตัว top bar นะครับ ส่วนตัว vertical นะครับให้ DB16 นะครับ ตัว tie bar ก็ DB12 นะครับ ระยะ add นะครับ เรา vertical เราสามารถแก้ไขได้ สมมุติว่าผมต้องการที่ 20 ตัวนะครับ ผมก็กรอก 20 ไปนะครับ ระยะนะครับก็จะเพิ่มมานะครับ สมมติว่าผมต้องการที่นะครับ20 นะครับ เมื่อกี้เป็น 20 นะครับ 20 ณ ที่นี้ ผมเพิ่มให้เป็น 32 แล้วกันนะฮะ นะครับ ก็ทำการเพิ่มเป็น 32 นะครับ ระยะ add นะครับ แนวนอนนะครับ ก็ให้เป็น 250 นะครับ เขาก็จะทำการ adjust ให้นะครับ เป็นอย่างอัตโนมัตินะครับ DB12 นะครับ 250 นะฮะ นะครับ ก็จะทำการแก้ไขให้นะครับ ก็ณตอนนี้ผมอธิบายคร่าวๆนะครับ ให้ดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการ กำหนดนะครับ ขนาดของเหล็กเส้นนะครับ rebar เรานะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เรากำหนดให้เรียบร้อยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เรากำหนดให้เรียบร้อย กลุ่มเสาเข็มเราก็สามารถกำหนดได้เช่นกันนะครับ เราก็มาทำการกำหนดนะครับ เสาเข็มเราจะใช้ จำนวนกี่ตัวนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็สามารถแก้ไขนะครับ จำนวนเสาเข็มได้นะฮะ เมื่อเราทำการแก้ไขนะครับ เรียบร้อยนะครับ หรือเราทำการ assign ให้นะครับ อย่างเช่นเรากำหนดรัศมีอยู่ที่PCD นะครับ ก็คือ Pile Circle Diameter นะครับ เรากำหนดที่ 3,800 นะครับ เราก็ สามารถกำหนดแก้ไขได้เช่นกันนะครับ นะครับ เราสามารถกำหนดด้วยระยะนี้นะครับ ก็สมมุติว่าผมให้เป็น 1,600 แล้วกันนะฮะ ทำการ generate นะครับ yes นะครับ เสาเข็มเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เนื่องจากว่า ในที่นี้นะครับ ผมอาจจะทำการเปลี่ยนเป็น ในตัวนี้แล้วกันนะครับกำหนดรัศมี 3500 นะครับ generate นะครับ yes นะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ และตอนนี้ผมจะไม่ทำการลงลึกนะครับ แล้วรายละเอียด detail ก็ยัง ไม่ได้กำหนดอะไรมากมายนะครับ ผมก็ ทำให้ดูนะครับ เมื่อเรียบร้อยก็กดปุ่ม Save นะครับ กดปุ่ม Close นะครับ หลังจากที่เราทำการกำหนดนะครับตำแหน่งเสาเข็มนะครับกำหนดขนาด ฐานรากนะครับ กำหนดเหล็กเส้นเรียบร้อยนะครับกำหนดเสาเข็มเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำการกำหนด Anchor Bolt นะครับ Anchor Bolt เราก็สามารถกำหนดได้เช่นกันนะครับ เรามาเลือกนะครับ Anchor Bolt ของเรานะครับ สมมุติว่าผมใช้ M20 นะครับ length ทั้งหมด 35 นะครับ ค่า projection นะครับ ก็สมมติว่า 100 แล้วก็สามารถทำได้นะครับ length 60 เป็น 600 นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม Save นะครับ BCD นะครับ เราสามารถแก้ได้เป็น 3,200 นะครับ Generate นะครับ ก็ทำการแก้ไขได้เรื่อยๆนะครับ ยืดหยุ่นนะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็กดปุ่ม close ไปนะครับ เมื่อเราทำการกำหนดนะครับ ฐานรากนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ มาทำการนะครับ combine load นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับบางครั้งนะครับ การ ปุ่มนี้ก็ณตอนนี้นะครับไม่เกี่ยวกับการ assign นะครับ ตัวของ vessel นะครับ ตัวนี้เป็นของ vessel เรามา combine นะครับ เราก็มาดูนะครับ load case เรานะครับ นะครับ ก็จะมีตัว load case เรานะครับ ว่าเราก็ทำการ assign นะครับ load เรามีอะไรบ้างนะครับ load ที่เรายังไม่ทำการ assign มีอะไรบ้างนะครับ load ที่เราทำการ assign ไปแล้วนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ safe weight นะครับ ติดลบ1นะครับ wind load นะครับ ก็จะมีค่าให้เลยนะครับ seismic load empty load นะครับ operation load test load นะครับ เมื่อเราทำการ กำหนด load case เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ combine load นะครับ เราก็จะมีขั้นตอนการ combine นะฮะ load case ที่1นะครับ ก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ นะครับ ก็เมื่อเราทำการ ดีไซน์นะครับ เป็นกำหนด load case ต่างๆ ให้กับฐานรากเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แต่ละ load case นะครับ เช่น load case นี่ครับ 102 103 104 105 นะครับ 106 107 นะครับกำหนด load case เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ save นะครับ เมื่อเราทำการ save เรียบร้อยเราก็กด close ไปนะครับ ส่วนเราอยากรู้ว่าแต่ละ load case มีอะไรบ้าง เราก็ทำการ set load case เรานะครับ ก็กด close นะครับ เมื่อเราทำการ กำหนดนะครับ load case เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการ วิเคราะห์นะครับ และดีไซน์ฐานรากนะครับ นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการ ดีไซน์ฐานรากนะครับ ก็จะมีนะครับว่า load ได้ทำการวิเคราะห์หรือยังเสร็จสิ้นยังนะครับ ฐานรากวิเคราะห์ สมบูรณ์แบบหรือยังนะครับ มาดูเงื่อนไขณตรงนี้นะครับ และทีนี้นะครับผมทำการวิเคราะห์ฐานรากก่อน นะครับ เมื่อวิเคราะห์ฐานรากนะครับ ก็ load เราได้ทำการวิเคราะห์แล้วนะครับ ฐานรากวิเคราะห์แล้วนะครับ เหลือแต่ตัวตอม่อนะครับ เรายังไม่ทำการ analysis นะครับ วิเคราะห์ เราก็มาที่ตัวตอม่อนะครับ ตัว pier นะครับ ก็ดีไซน์นะครับ ก็ทำการวิเคราะห์นะครับ ออกแบบเรียบร้อยนะครับ ส่วนเราจะมาดูรายการคำนวณนะครับ เราก็มาดูได้นะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ เราก็มาดูรายการคำนวณคร่าวๆนะครับ ว่า รายการคำนวณมีอะไรบ้างนะครับ รายการคำนวณมีอะไรบ้างนะครับ คือณตรงนี้นะครับเป็นกราฟิกของผมอาจจะมีปัญหาเรื่องตัวโปรแกรมในเกี่ยวกับระบบ Windows เองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ซึ่งถ้าสมบูรณ์แบบนะครับ ก็จะออกมาค่อนข้างดีนะครับ ก็กลับไปยัง การวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มาดู report ของตัว ตอม่อนะครับ ตัวนี้คือไม่ผ่านนะครับ ก็มี no good นะครับ มีโอเคนะครับ ก็มาดูผลการวิเคราะห์นะครับ คร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ทำการกด close ไปนะครับ เราสามารถปริ้นได้นะครับ ส่งออกเป็น PDF ไฟล์หรือ สามารถปริ้นออกได้เลยนะครับ เป็นรายการคำนวณนะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราก็มาดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มี take off material นะครับ เราสามารถเซตนะครับว่า ระยะขุดนะครับ ถึงขอบฐานรากนะครับ เท่าไหร่อะไรยังไง เราสามารถเซตได้นะครับ เราสามารถตั้งรูปร่างว่าเราจะขุดเป็นรูปร่างยังไงนะครับ ก็สามารถเซตได้นะครับ และที่นี้นะครับผมขุดเป็น polygon แล้วกันนะครับ ก็มี protection ต่างๆ มีค่า allowable increase นะครับ มี parameter ต่างๆ ที่เราจะเซตเข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมใช้ค่าของเขาเลยนะครับ ก็กดปุ่มโอเคนะครับ ทางตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะทำการ take off material ขึ้นมาให้นะครับ ว่า งานขุดเรานะครับเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับ ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับ ฐานราก ตัวนี้นะครับ เราอาจจะขุดค่อนข้างลำบากนะครับ เราก็สามารถทำไปกลับไปทำการแก้ไขได้นะครับ ก็ลองดูนะฮะ ก็มาที่ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเรากำหนดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ชิ้นงานเราก็สามารถนะครับขุดนะครับเป็นเราสามารถทำการ estimate นะครับได้นะครับ ปริมาณงานขุด นะครับ ก็มีทั้งหมดนะครับ เป็นตาราง list ให้นะครับ ก็มี 3D ให้เราดูนะครับ มี นะครับเป็นผลที่พร้อมที่จะส่งออกทาง Excel เองนะครับ มีค่า ดินถมนะครับ มีค่าดินขุด ดินถมนะครับ แล้วก็ดินทิ้งนะครับ ให้ทุกไทป์นะครับ มีตัว bar cut list นะครับ มีจำนวน คอนกรีต มีจำนวน lean นะครับ คือ ก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ แต่ละ type เลยนะครับ ก็โปรแกรมก็คำนวณมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีตัว summary นะครับ ทุกฐานรากนะครับ ที่เราทำการออกแบบนะครับ ก็เราสามารถนะครับส่งไปยังไฟล์ Excel ทั้งหมดได้นะครับ ก็เราก็แค่คลิกนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เราก็จะได้นะครับ ข้อมูลที่เป็นไฟล์ Excel นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะส่งข้อมูลมายังโปรแกรม Excel นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ออกโปรแกรม Excel ให้เราเลยนะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ มี bar cut list ให้เรียบร้อยนะครับ อันดับถัดไปนะครับ ก็ หลังจากที่เราได้ bar cut list นะครับ เป็นการส่งข้อมูลนะครับ Take off material ให้เราเรียบร้อยนะฮะ เราก็ทำการออกนะฮะ อันดับถัดไปเราก็มาทำการสร้างแบบนะครับ ส่งออกไปยังโปรแกรม AutoCAD นะครับ ทำการกดปุ่มโอเคนะฮะ นะครับ ตัวโปรแกรมก็ทำการส่งนะครับ ข้อมูลนะครับ Export มายังโปรแกรม นะครับ เพื่อทำการสร้างแบบ นะครับต่างๆนะครับ เป็นแบบ Layout นะครับ เป็น รายละเอียด Detail ฐานรากทั้งหมดนะครับ มี bar cut list ให้ชัดเจนนะครับ นะครับแต่ละฐานรากเลยนะครับ ก็มี dimension นะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็มีbar cut list ให้นะครับ ทุกตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถมาดูได้นะครับว่าข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นไฟล์นะครับ ส่งออกเป็นไฟล์ AutoCAD ให้เลยนะครับ เราสามารถทำการ ดับเบิลคลิกดูได้นะครับ อย่างเช่นไฟล์ตัว Layout แล้วกันนะครับ ผมจะมาเปิดไฟล์ดู Layout ดูนะครับ Sort by Type นะฮะ นะครับและที่นี้ก็คือผมจะ ลองมาที่ Layout ดูนะครับทำการเปิดไฟล์ AutoCAD ขึ้นมาดูนะฮะ เราก็ได้ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ AutoCAD มานะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ มี title block นะครับ เราก็ทำการแก้ไขนะครับ เล็กน้อยนะครับ จัด adjust นะครับ ตัวอักษรนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการออกแบบนะครับ งานฐานรากนะครับ ก็โดยกระบวนการหลักๆของเขาก็คือรับข้อมูลนะครับ หรือเรากำหนด load นะครับกำหนด ชนิดของฐานรากนะครับ แต่ละชนิดนะครับกำหนดค่า coordinate นะครับ ให้กับฐานรากนะครับ กำหนดค่า coordinate ของตอม่อทุกตอม่อนะครับ แล้วก็ทำการกรุ๊ปนะครับ ฐานรากทุกตัวนะครับ แต่ละ type กำหนดเป็น group type แต่ละชนิดให้กับฐานรากนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการ ดีไซน์นะครับ แต่ละฐานรากนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในกระบวนการออกแบบนะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างสะดวกนะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับ ก็ ผู้ใช้งานนะครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ในงานแต่ละประเภทนะครับ ก็สามารถออกแบบฐานรากได้หลาย ๆ ชนิดนะครับ เป็นฐานราก ชนิดแบบ ฐานรากแผ่นะครับ หรือฐานรากแบบ ผืนปูเสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็หรือฐานรากเป็นฐานรากทรงกลม ฐานราก ที่เป็น ทรงแบบเหลี่ยมนะครับ หรือ ฐานรากที่เป็นทรง แปลกๆนะครับ ก็เป็น irregular นะครับ เป็นแบบว่า ฐานรากเป็นตัว L นะครับ เป็นรูปตัว H นะครับ หรือฐานรากอื่นๆนะครับ เราสามารถทำการ combine ฐานรากได้นะครับ ก็ขอให้ผู้ใช้นะครับนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ลองดูนะครับ ก็ขอจบการบรรยายนะครับ เพียง แค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ